สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะ คลิปนี้พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักลาย B Stitch นะคะ ลาย B Stitch ถักจากลาย K1B สลับกับลาย Knit นะคะ ลายออกมาน่ารักดีค่ะ อันนี้เป็นทดลองลายนะคะ ถักโดยการถักพลิกกลับไปมาลองดูนะคะ ถ้าเราถักด้วยไหมพรมที่เป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะคะ เอาไปถักเป็นผ้าพันคอได้ค่ะ สวย ลายสวยนะคะ อันนี้เป็นลายด้านผิด อันนี้ลายด้านถูก นะคะ ลองดูคลิปด้านในแล้วทำตามได้เลยนะคะ พี่สาธิตจากไม้นิตตัวนี้เป็นไม้นิต4 มิลนะคะ แล้วก็ไหมที่พี่สาธิตเนี่ยเป็นไหมพรม4พาย ลองดูลองทำตามดูนะคะ ติดตามต่อได้นะคะ เดี๋ยวลายนี้พี่ว่าพี่จะลองถักเป็นหมวกดูนะคะ ไม่ยากมือใหม่หัดถักได้นะคะ คลิปนี้พี่จะสาธิต ลายนะคะ เขาเรียกลาย B Stitch นะคะ เราจะเริ่มโดยการที่ป้อนห่วงเข้าไปในไม้นิตทั้งหมด 12 ห่วงนะคะ ป้อนแบบธรรมดาเลย ลองลายกันค่ะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ลองป้อน 12 หลักนะคะ ลายมันจะถักพลิกกลับไปมานะคะลองกลับมาทางนี้ แถวนี้เป็นแถวด้านผิดนะคะ เราจะถักนิดอย่างเดียว ลองถักตามดูนะคะ ของพี่ใช้ไม้นิต4 มิลนะคะ แล้วก็ ไหมที่ทดลองเป็นไหม4พายค่ะ ถักนิดอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นแถวด้านผิด ทีนี้แถวด้านที่จะถักลายพลิกกลับค่ะ เดี๋ยวเราจะถักลายแถวนี้นะคะ เริ่มนะคะ เราจะถักลาย B stitch นะคะ หลักแรกถักนิดค่ะ หลักที่สองนะคะ ตรงนี้ตรงช่องนิด เดี๋ยวให้ดูนะ ตรงช่องนิดนี่นะคะ เราจะแทงลงไปตรงนี้ตรงช่องนี้เลยค่ะ ช่องข้างใต้นี้นะ แล้วถักนิดค่ะ ออกมามันจะเป็นแบบนี้ ขั้นด้วยนิด นี่นะคะ แล้วแทงตรงข้างใต้เนี่ย เขาเรียก knit into the stitch below นะคะ ตรงนี้เราก็ถัก knit knit below ค่ะ knit below แทงข้างล่าง knit แทงข้างบน knit below แทงข้างล่างตรงนี้ คั่นกับ knit อัน knit below นี่นะคะ knit แถวต่อไปด้านผิดนะคะ ด้านผิดเป็นด้านนี้ ถักนิดอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีถักแถวด้านนู้น งานจะสลับกันนะคะ ด้านนี้ถักนิดอย่างเดียว วนรอบเลยค่ะ แถวที่สี่นะคะ หลังจากที่เราถักแถวที่สามนิดวนรอบออกมา แถวที่สี่ แถวที่สองเราขึ้นนิดหนึ่ง แถวที่สี่เราจะขึ้นนิดสองนะคะ นิดหนึ่ง นิดสอง พอนิดหนึ่งนิดสองเสร็จแล้วตรงนี้ knit below นะคะ knit below knit below knit one knit below stitch เนี่ย knit one knit into the stitch below knit one knit below ข้างล่างค่ะนะคะ knit one งานจะจบด้วย knit สองครั้ง จะเริ่มเห็นลายแล้วค่ะ ลายมันจะสับวางอยู่ นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ด้านผิด ด้านผิดถักนิดอย่างเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู งานด้านนู้นนะคะ แถวที่ห้าจะวนกลับไปถักเหมือนแถวที่หนึ่ง ถักนิดอย่างเดียว อันนี้เป็นด้านผิดนะคะ หลังจากที่เราถักนิดด้านเดียว นิดอย่างเดียวเสร็จแล้วกลับมาด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน ด้านโชว์งาน ลายมันจะเอียงแบบนี้นะคะ เราจะถักเหมือนแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งเริ่มด้วย knit ค่ะ knit แล้วก็ knit below ต่อด้วย knit knit below knit knit below ต่อด้วย knit knit below knit ธรรมดา knit below ปิดด้วย knit 2ครั้ง นะคะเริ่มเห็นลายแล้วค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะพลิกกลับ ด้านผิดนะคะ ด้านผิด แถวที่3เราถักนิดอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูแถวที่4นะคะ เรามาดูแถวที่4นะคะแถวที่4จะเริ่มด้วยนิด2ครั้งเพราะว่าลายมันจะเหลื่อมกันอยู่ พอนิด2ครั้งเสร็จแล้วตรงนี้ ต่อด้วย K1B นะคะ K1B คือ knit below นะคะ knit below จะคั่นด้วย knit 1แล้วก็ knit below ค่ะ K1B knit 1 K1B มันจะแทงลงด้านล่างนะคะ K1 K1B K1 ตัวนี้ K1B นะคะลายจะเป็นแบบนี้ ถักต่อไปเรื่อยๆนะคะเราจะเริ่มเห็นลายชัดลายนี้ถักหมวกสวยค่ะ ลายมันจะถักสลับสับหว่างกันออกมาแบบนี้นะคะน่ารักดี นี่นะคะอันนี้เป็นลายด้านที่โชว์งานนะคะถ้าลายด้านผิดจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ใบนี้เดี๋ยวพี่เมย์จะเอาถักเป็นหมวกนะคะสวยดีค่ะลาย B stitch นะคะหรือลาย K1B สลับกับนิด ติดตามพี่เมย์ต่อได้ค่ะที่ช่อง YouTube พี่เมย์นะคะ Mathineehandmade ค่ะ